อืมก็ต้องรักษาไป
ก็ต้อง
มันก็แข็งแข็งอยู่ แล้วมือมือเขาเขาเขาก็ถึงพอดีเลย
ยัง
เนี่ย อย่างนี้นะครับช้างเวลา วิ่งหนีควานแล้ว มันยากตรงนี้แหละ
ของหนูแม่จับ
วิ่ง วิ่งเตลิดเตเลยไปทั่วทิพย์ทั่วแดน แล้ว ก็เราจะมาวิ่งจับช้างก็ไม่ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องนะ
ลงจากรถมาฉีดน้ำพร้อมเรียบร้อยสิเอามามามัดไปเลย สิมัดขากับ
รู้จักมือไปเลยนะ
ฮะ
แต่ว่าเรากำลังจะฉีดน้ำก็วิ่งเลย
บอกกับสิเอามาลาม สิเอามามัดก็ไปเลย
ยังไง
วิ่งเลย
กำลังจะผูกเลยนะ
กำลังจะผูกไม่จับไปเลย
โอ้ยงานโดนพ่อลูก
นู่นวิ่งไปนู่นอยู่กับเจ๊ไผ่
เออ โอ้ พ่อขอถ่ายก่อนลูก ไม่ใช่รู้อยู่
ป้อนผมหน่อย
อ๋อป้อนหน่อยป้อนหน่อยโอเคอะ
เก็บงวง เปิดไม่กิน
มา ก็ เรามาดูนะครับก็คือตอนเมื่อตอนตอนเช้าอะเรา เราไป สัมมนาเนาะเป็นวิทยากร ทีนี้หมอเขาก็มา ล้างทำความสะอาดแผลต้องถามความห่วงกันว่าหมอเขา วินิจฉัยว่าไงบ้างครับ
ก็ ปกติครับผมแกเขาก็
ฮะ
ก็มา
ปกติ
ล้างแผลแล้วก็ ล้างแผลแบบปกติครับผมไม่เป็นไรครับ
ให้ล้างยังไงบ้างตอนที่หมอมาพวกคุณพากันล้างยังไง
ก็ให้ นอนนอนลง
นอนลง
นอนลงแล้ว ก็หมอก็มาล้างปกติ
เอาแล้วเขาไม่ทำหมอเหรอ
ไม่ก็ให้นอนนอนลง
แล้ว
ปกติดี
ฉีดเหมือนฉีดก็ฉีด
แล้วหมอเขาแย่ไปครับ
เขาก็เอา
เอาสลิงใส่
นี่ขี่เข้าไปข้างในแล้วก็เอามือมือครับ คว้านออกมา
ออกออกไหม
ก็ไม่ไม่มีครับหมดเลยน้อง
น่าจะดัดออก
อ๋อออกมาแล้วเมื่อเช้า
ครับผม
แล้วยังไงต่อทีนี้ก็เขาให้ยาอะไรนะเนี่ย ตรงนี้
ยาก็
เดี๋ยวเอายามาให้ดูนะครับ นี่ก็มี
มียากินไหม
ก็ต้องมีล้างครับตัวนี้ล้างแต่ว่า ตัวนี้ก็พอก่อน
ทำไม
ไม่รู้ครับหมอก็ว่าให้ พอก่อนตัวนี้
อันนี้ให้ใส่วันละกี่ครั้ง
ใส่แค่วัน วันนี้วันเดียวก็พอแล้วครับเป็นว่า
อ้าว แล้วก็ตัวไหนต่อ
ต้องถามท่านรองครับผมเรื่องเรื่องยาเนี่ยเพราะว่าท่านรองเป็นคนรับหมดเลยเพราะว่าผมขี่ช้างอยู่ข้างบน เพราะว่าเรื่องยาเนี่ยเป็น
อ๋อ
ท่านรองเป็นคนเคลียร์เป็นคนรับหมดเลยเพราะว่าผมอยู่บนบนช้าง
เราต้องเอาผ้าก๊อซอะไรยัดไหม
ไม่นะครับหมออ่าแต่ว่าหมอหมอจะ มาอีก พรุ่งนี้ครับ
หมอจะมาพรุ่งนี้มาดูหรือว่าไง
พรุ่งนี้ครับจะ
มาดูหรือว่ามาล้างให้
มาล้างอีกครับวันนึง
อ๋อถือว่าหมอต้องล้างทุกวัน
ไม่ครับมาอีกวันหนึ่งครับมาอีกพรุ่งนี้อีก
ที่เหลือที่เหลือก็เป็นเราล้าง
ที่เหลือก็เป็นควานครับ
อ๋อ
ใช่ ไม่มียากินหรอกผมมีแต่ยาทาเลย
ติยาทา
ใช่ครับ
ไหนเรามาดู เออแผลใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเอากล้วยให้ก่อน กล้วยเมื่อวาน
เพราะว่าท่านรองเป็นคนจัดการเรื่องยาเองครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ ถอยมา มา
นี่เร็วมานี่เร็ว โอ้โห มานี่เร็ว เร็วมานี่เร็ว เร็ว โอ้จับแผลใหญ่เลย แล้วกล้องกล้องมาดูครับ โอ้ยเป็นเป็นเขาไม่ให้มียาอันหนอนไว้เหรอ นี่นะครับ
แต่ว่าอยู่ตรงหูไม่ค่อยโดน
แต่แต่ แต่มันก็ ยุบลงใช่ไหมหัว ยุบลงเยอะเนาะ
ยุบลงเยอะครับ
อืมก็ต้องรักษาไป
ก็ต้อง
มันก็แข็งแข็งอยู่ แล้วมือมือเขาเขาเขาก็ถึงพอดีเลยครับ
ยัง
เนี่ย หมอว่ากี่วันหายไหมต้องหรือว่ายังไง
ต้องรอถามหมอครับเพราะว่าหมอจะมาอีกอยู่
ต้องรักรักษาไปเรื่อยๆอืม
ไปเรื่อยต้องไปเรื่อย
เขา
แกมาแกจกจกเข้าไปแกว่ามันยังแข็งอยู่
อ๋อมันยังไม่สุกหมด
ไม่ใช่ยังแข็งอยู่
มันยังไม่สุกหมดมันยังแข็งอยู่ถ้าคือมันจะออกหมดมันต้องสุกมันต้องนิ่มใช่ไหมแต่อันนี้เราว่าเมื่อวานเราจะผ่านะครับ
นิ่ม
คือเราจะให้หมอผ่า วันนี้แหละแต่ว่า พี่บัวผ่าเอง ใช้มือมือน้อยๆ ไอ้สามเหลี่ยมน้อยๆเนี่ย จุ๊บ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  นะครับจุ๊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 บออก ก็ตื่นเช้ามา เอฟ ซี โทรบอกแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วก็มีการชิมชิมเลยนะ เพื่อจะอ้วกนะครับ ชิมแล้วเมื่อเช้าไอรินเอาน้ำแบบ อัดเข้าไปใช่ไหม อัดเข้าปุ๊บมันก็แตก หนอนมันออกมาอีกมาสักสาม ก้อนเหมือนขี้มูกครับแต่เป็นขี้มูกที่เยอะนะ ออกมามาสามอัน เขาก็เดินจับทั้งวันก็จะคงคงจะเจ็บบ้างแหละ แล้วก็ รู้สึกว่าจะขี้อ้อนนะครับ เจ็บมานี่ ขี้อ้อนแล้วเป็นไงเมื่อเช้าไป ขึ้นรถก็ปกติไหม
ปกติดี
ไปเปิดงาน ลงเอกโทของ อะไรนะบัวบานกราเด้น
ปกติครับผมนิ่ง
ปกติ แล้วเป็นไงโนมาถึงเห็นใส่สองขา
เพราะอ่า เอาไปล้างครับผมล้างเสร็จแล้วก็จะเอามาผูกกำลังจะจับตู้จะผูกไปเลยครับผม หนีเลย
หนีเลย
วิ่งรัดช่วยกันปิดประตูรัดช่วยกัน
แล้ว ทำไงถึงจับได้
ก็รัดช่วยกันรัด
มีคลิปไหมมีคลิป
คนละมือ ไม่มี
ไอรินได้ถ่ายป่ะ
ไม่มีใครถ่ายครับ
ไอรินอยู่ไหมตอนนั้น
ไม่อยู่ไอ้ลิน ล้างรถกับไอ้อ้น มี
ล้างบัวเขียวอ่ะ
ครับมีผมปีดไอ้เป๊กสามคน
แล้วใครจับได้ทีนี้
ไอ้เป๊ก
กระโดดขึ้นบ่เลยไง
ไม่ ล็อกขาไว้ล็อกขาหลังไว้ก็เราจับเอา
ล็อกขาหลังยังไงวะ
เอาขาหลังไว้ค่อยๆเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าข้างหน้า
เออ
แล้วก็เชือกมามัดขาหลังไว้กับเสา แล้วก็
แล้วเรียบร้อยเลย
ค่อยๆค่อยๆเข้าไปเอากันได้
ปีดก็เลยจับใส่สองขาเลย
จับได้ จับใส่สองขาเลยครับ
อ๋อ
ชอบวิ่งดีนะ
ไหนดูดูดูโนหน่อยดูลูกรักผมหน่อยครับ เป็นตัวแปลกนะ พอ วิ่งแล้วก็จะ โดนเขาจับใส่สองขาเลยไหมลูก เฮ้ หนูดื้อเหรอลูก ห หนูดื้อเหรอ หนูไม่ให้เขาจับเหรอ นี่ก็เป็นฝีเหมือนกันนะ เป็นฝีไอ้
อยากดูสี
ฝั่งนู้นจะฝั่งนู้นนะ อย่างนี้นะครับช้างเวลา วิ่งหนีควานแล้ว มันยากตรงนี้แหละ
ของโน้นแม่จับ
วิ่ง วิ่งเตลิดเตเลยไปทั่วทิพย์ทั่วแดน แล้ว ก็เราจะมาวิ่งจับช้างก็ไม่ได้นะ มันไม่ใช่เรื่องนะ ช้างวิ่งหนีควานนะ ก็ต้องฝึกกันเอานะ ขนาดว่าปิด คือเขาก็ปกตินะ แต่พอมาถึงปุ๊บก็วิ่งหนีครับก็แปลกๆอืมทำใส่ด้วย
จับดูหน่อย มันนิ่ม
เหรอ เออเออเออ อย่าไปทำเขาลูก
โน่
แม่อย่างเงี้ยนะ ฮะ เอ้ย
แต่ไปอยู่หลักนี้แล้วเกรี้ยวกราดนะ
ฮะ
ไปอยู่หลักนี้แล้วเกรี้ยวกราดแต่ว่าเอวีก็เกรี้ยวกราด
เออ พี่บัวคงจะ รอดูอาการไปเรื่อยนะครับวันนี้เองจะล้างแผลไหมนี่
ล้างครับผม
กี่โมงสักพักหนึ่ง
ล้างตอนตอนเย็นอาบน้ำอะไรก็ล้าง
ตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นเราจะถ่ายให้ดูอีกนะว่า พี่บัวล้างแผลแล้ว เป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้ก็ ก็ เป็น ตอนแรกนึกว่าจะยากเนอะ นึกว่าจะยากแบบ ให้หมอดูยากเนี่ย แต่อันนี้ก็ง่ายดี
เมื่อเช้าก็มาจกขวาดหมอมาเขาไก่จกเลย
เหรอ มีหลายตัวที่เป็นแบบนี้นะบางเชือกก็เป็นตรงนี้นะครับ เป็นฝีตรงนี้ ตรงนี้ตรงที่มันนอนโดนดินอ่ะส่วนมากตรงที่มันมี เขาเรียกว่าแรงกดทับเวลานอนหรือทับกับเช่นนอนทับหินเนี้ย นี่นะ นอนทับหิน เหมือนเรานอนแล้วตรงนี้เราโดนใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแผลแล้วกดทับแล้วก็จะเริ่มอักเสบเป็น ฝีเป็นหนองออกมานะครับ นี่ครับ ดูครับ เออ พระเทพบุตร เป็นฝี
โอเค
เดี๋ยวเย็น นี้ล้างแผลเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ล้างแผลเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ